สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรสนุกๆมา เอ่อ ให้พวกเราดูกันนะคะ ก็เผอิญแป้งไปซื้อแว่นนะคะ ที่ป้องกันแสงสีฟ้าแสง blue light นะคะ ไม่ใช่แว่นสายตานะคะ แต่ว่าเขาทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์วันหนึ่งเป็นสิบชั่วโมงเนี่ย เราก็ห่วงสายตานะคะ ก็เขาก็เลยไปซื้อแว่นนี้มานะคะ ซึ่งไปซื้อที่ร้านเนี่ยเขาก็ให้ชุด test kit อันนี้มา เขาบอกว่าลองดูนะว่าถ้าผิวเราเนี่ย ถ้าโดนแสงสีฟ้า นี่คือแสงสีฟ้านะคะ ทำร้ายพื้นผิวเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่ามันจะทำให้สายตาเราเสียนะคะ หรือผิวพรรณเราเสีย ก็จะเหมือนกับแบบกระดาษมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ ทีนี้เขาก็เลยทำให้ดูว่า เอ่อ เนี่ยถ้าใส่แว่นนะมันก็จะป้องกันได้อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้อ่ะอันนี้หายแล้วเนาะ ขาวขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ปกติ ทีนี้ก็เลยลองดูว่า เออ ถ้าอย่างนี้แว่นเราอะ แล้วถ้าผ่านแสงสีฟ้ามันจะป้องกันได้จริงเหรอนะคะ ก็เลยลองดูยึดงั้นยึดกลับด้านอย่างนี้นะคะ ว่าแสงสีฟ้าทะลุผ่านแว่นเนี่ย ดูซิว่ามันป้องกันได้ไหม อ่า นะคะ ก็ไม่ม่วงนะคะ ก็แปลว่าจริงๆแล้วแว่นเขาอะมีส่วนช่วย แต่พอเห็นแบบนี้ก็คันไม้คันมือนะคะ ก็เลยเอามาทำเทสอันหนึ่งให้ดูแล้วกันว่า เอ๊ะ และผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยที่เราบอกว่า อ่า มันมีอะไรนะ ตัวป้องกัน ยู วี นะคะ มันป้องกันได้จริงไหมนะคะ เพราะตอนที่เราออกผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย เราก็ดีไซน์มันให้สามารถป้องกันแสงสีฟ้าได้ ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ เราก็ไปทำ test ที่ต่างประเทศก็ค้นพบว่ามันป้องกันได้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่เคยมาอะไรนะ ทำ test ให้ ให้พวกเรากันดูกันนะคะ พอยุ้ยเห็นยุ้ยก็เลยมาทำ test เลยนะคะ ก็เลย อ่ะ ถ้าเกิดมันป้องกันได้จริงอ่ะ มันก็ต้องย่อมจะต้องป้องกันไอ้ตัวแสงสีฟ้านี้เราได้ด้วยเนาะ ก็เลยจะลองทำดูว่า อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย พอเราเจอแสงสีฟ้า นะ กระหน่ำเข้าไปเนี่ยนะ กับผิวพรรณเรากับหน้าเราที่แสงสีฟ้าจะมีส่วน มันก็เหมือนเหมือนกับ ยู วี นะคะ แต่เป็นอีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะคะ จะทำร้ายสายตา ทำร้ายผิวพรรณ ทำร้ายให้เราเกิดกระฝ้าได้ไหมนะคะ ก็โอ้ ตรง ตรงจุดอื่นที่ ที่ไม่ได้ทานี่ก็ม่วงเลยนะคะ เช็ดดู อุ้ย Amazing มากเลย <laughs> เป็นรอยตามที่ตัวเองทาเลยนะคะ ก็คือพออย่างเงี้ยก็แปลว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะป้องกันได้จริงนะคะ ก็เลยรู้สึกดีกับ เอ่อ Aviance ยู วี Expert Gluta Orange ตัวนี้นะคะ ก็ที่เรียกว่า เอ่อ อยู่บ้านเนาะ ก็ควรจะใช้ทุกวันแล้วล่ะ ถึงแม้จะไม่ไปตากแดดไปอะไร เพราะว่าถ้าเราอยู่หน้าจอทุกวันน่ะ เราก็เจอแสงแบบนี้นะคะ เข้าที่ผิวเราทุกวัน ผิวเรามันก็จะแห้งกร้านนะคะ ทีนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บก็เลยมาลองดูว่า อ้าว แล้ว แล้วถ้าสินค้า moisture ล่ะ มันเป็นไปได้นะ ใช้แค่ครีมอื่นๆทั่วไปใช้ moisture เนี่ย มันก็อาจจะป้องกันแสงสีฟ้าก็ได้ ตัวนี้อาจจะหลอกนะ ก็แต่ยุ้ยก็ไม่เอา competitor หรือเอาคู่แข่งสินค้าตัวอื่นมานะ เอาจากที่บ้านมาเนี่ยนะไอ้บยองสกินมูนซึ่งมันก็คือของเรากันเองนะคะ แต่เรารู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัว night cream ใช้กลางคืนนะ เราไม่ได้ใส่พวกสาร ยู วี หรือสารป้องกัน blue light อยู่แล้ว เรา moisture อย่างเดียว เรา moisture เยอะๆนะคะ ใส่พวก ซี ทู จี ใส่พวก microbiome อะไรอย่างเงี้ยเพื่อบำรุงผิวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ควรจะมาป้องกันแสง ยู วี อะไรนะ ทีนี้ก็เลยมาลองดูว่าอ่ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยมันจะช่วยป้องกันไหมนะคะ ก็เลยลองทำ test ดูนะว่าอ่ะก็โดนแสง ยู วี กระหน่ำเหมือนที่เมื่อกี้เราทาเหมือนกันนะ แสง blue light นี่แหละ แล้วดูซิมันเป็นยังไงนะคะ ก็ค้นพบว่า โอ้โอนี่ขนาดยังไม่ได้เช็ดนะ มันก็ม่วงทั้งแผ่นเลยนะคะ ก็คือแปลว่ามัน มันมันป้องกันไม่ได้ก็คือก็คือจริงอ่ะก็คือมันทำหน้าที่ตัวอื่น มันไม่ได้ทำหน้าที่ป้องกัน blue light นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกดีกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากนะคะ ก็จะแนะนำให้เพื่อนๆน่ะ ถึงแม้จะอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน work from home แต่ work from หน้าจอเนี่ยนะคะ ก็ควรจะใช้แล้วนะคะ เพราะมันป้องกันได้จริง ค่ะ ขอบคุณค่ะ